ธีราทร ถอนตัวทีมชาติไทย หลังจากสองวันก่อนมีข่าวคราวหนาหูเกี่ยวการถอนตัวของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนั้น วันนี้ก็ได้ความชัดเจน หลังจากประเทศญี่ปุ่นนั้นยกระดับการป้องกันเชื้อไวรัสโควิดแบบเข้มข้น โดยทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้รับการแจ้งจากเจ้าที่ฝ่ายทีมชาติ ว่าทางธีราทรบุญมาทันนั้นติดต่อมาเพื่อแจ้งถึงสถานการณ์อันน่ากังวล หลังจากประเทศญี่ปุ่นมีการยกระดับการป้องกันและกำหนดการกักตัวไว้ที่ สิบสี่ วัน ทำให้การพิจารณา ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกครั้งนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก โดยสาเหตุเนื่องจากการที่จะกลับไปรับใช้ต้นสังกัดนั้นไม่ทันตามกำหนดเดิม และยังส่งผลกระทบต่อความ พร้อมของร่างกายในฐานะนักเตะฟุตบอลอาชีพ รวมถึงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังมีความเสี่ยงสูงนั่นเอง ถึงแม้จะมีมาตรการการป้องกันในการแข่งขันแล้วก็ตาม จึงตัดสินใจแจ้งทีมงานสตาฟโค้ชซึ่งผู้ฝึกสอนได้รับทราบและเข้าใจในสถานการณ์ของนักกีฬาในสถานการณ์ในตอนนี้นั่นเอง ส่วนโปรแกรมการเดินทางของทีมชาติไทยไปยังประเทศ ยู เอ อี นั้น มีโปรแกรมเดินทางกันตอนกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมมีโปรแกรมอุ่นเครื่องรออีกสองนัด คือในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับทีมชาติโอมาน และวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับทีมชาติทาจิกิสถาน ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง ที่เหลืออีกสามนัดนั้น วันที่ สาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า วันที่ เจ็ด มิถุนายน ทีมชาติ ยู เอ อี พบทีมชาติไทย เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า และวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซีย เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีเป็นเวลาในประเทศไทย ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ